ต้องยุบสภาใน สี่ เดือน ต้องเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยตลอดอายุรัฐบาล นี่คือเงื่อนไขหลักของการปูทางเข้าสู่ตำแหน่งนายกคนที่ สามสิบสอง อนุทินชาญวีรกูล หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย และเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย หนึ่งร้อยสี่สิบหก เสียง ท่ามกลางสมการการเมืองที่ซับซ้อนที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองไทย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไทยมีรัฐบาลเสียงข้างน้อย เมื่อย้อนประวัติศาสตร์การเมืองไทย พบการมีอยู่ของรัฐบาลเสียงข้างน้อยถึง สาม ครั้ง ในปี สองพันห้าร้อยสิบสอง รัฐบาลจอมพลถนอมได้เพียง เจ็ดสิบห้า เสียง ก่อนที่สุดท้ายต้องทำรัฐประหารรัฐบาลตัวเอง ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด รัฐบาลหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชมี หนึ่งร้อยสาม เสียง ได้โหวตเป็นนายก แต่จัดตั้งรัฐบาลไม่สำเร็จ ถูกโหวตไม่ไว้วางใจตั้งแต่วันแรกที่แถลงนโยบาย สุดท้ายนายกลาออก สิ้นสุดความเป็นนายกในเวลาเพียง สิบเจ็ด วัน ขณะที่ในปีเดียวกัน หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชแม้มีแค่ สิบแปด เสียง แต่กลับสร้างตำนานจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย หนึ่งร้อยสามสิบห้า เสียง โดยสามารถทิ้งผลงานจากโครงการเงินผัน ซึ่งคือต้นแบบของโครงการประชานิยมในยุคปัจจุบัน ไปจนถึงการเปิดสัมพันธ์ไทยจีน มาถึงรัฐบาลอนุทินที่คาดว่าจะมี หนึ่งร้อยสี่สิบหก เสียง และมีเงื่อนไขสำคัญ คือยุบสภาภายใน สี่ เดือน จัดตั้งสสรจากการเลือกตั้งเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ และห้ามรวบรวมเสียงในสภาเพื่อเพิ่มเสถียรภาพของรัฐบาลให้กลายเป็นเสียงข้างมากเด็ดขาด ท่ามกลางข้อจำกัดจำนวนมาก ประกอบกับการเข้ามาบริหารรัฐบาลเพื่อเร่งแก้ไขปัญหาบ้านเมืองทั้งด้านเศรษฐกิจความมั่นคง ไปจนถึงการรับมือภัยพิบัติ ทำให้รัฐบาลเฉพาะกิจ สี่ เดือน มีความท้าทายรออยู่อย่างมาก